โอเคนะคะ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมนัส YouTube Channel นะคะ ก็วันนี้โบนัสจะมาสอนที่การแก้ไขปัญหา YouTube วิดีโอไม่ตรงกับเสียงนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันเนาะ แล้วก็กด สาม จุดมุมขวาบนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วกด รีเซ็ตค่ากำหนดแอปพลิเคชันนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเขาจะถามว่า รีเซ็ตค่ากำหนดแอปหรือไม่ ให้เรากด รีเซ็ตแอปพลิเคชันนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดออกนะคะ กดล้างตรงนี้นะคะ กด อันหนึ่งกด กดล้าง เนี่ย กดล้างการตั้งค่าออกนะคะ แล้วก็กด รีบูตเครื่องนะคะ หรือว่าเปิดปิดเครื่องใหม่นะคะ พอเราแบบเปิดปิดเครื่องใหม่ใช่ไหมมันแล้วก็จะสามารถดู YouTube ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ วิดีโอกับเสียงก็จะตรงกันเหมือนเดิมเนาะ โอเค ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โบนัสด้วยนะคะ.